มาแล้วครับ สาวศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เพื่อได้เบิ่งมาประวัติกันว่าหมอลำแตกแล้ว
สวัสดีครับ โอ้ มารยาทงามเนาะ เอา บางนี่แฮ่งมารยาทงาม เป็นตาได้ทิปหลายอยู่ดอก สมอยู่ดอกครับ พระเอกวงใหม่เนาะ สมอยู่
พอดีลำเพลินโชว์ครับ
แต่ว่าสิสมวงเพิ่นบ่ล่ะ
อันนี้ครับ
แต่ว่าสิสมวงเพิ่นบ่ล่ะ
เป็นยกเต็นท์ครับ ยกขาเต็นท์ให้เพิ่น กางเต็นท์ เสียบขน เสียบขนนกครับ
นางเอกอะโอเค เสียงดี
ครับ เสียงดีครับ ออกแหบมหาเสน่ห์จักหน่อยครับผม
ไหลพร้อม
ไหลนิดหน่อย นิดหน่อยครับ นิดหน่อย พ่อเป็นเสน่ห์เพิ่นนะ ตอนนั้นที่ผมหลักๆเลยก็คือกางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ขนแล้วก็เสียบขนให้เพิ่น
เอาคือ บ่
ครับผม
ซ้อบอกมาแล้ว
ว่างใดครับผม
แป๊วเว้าแล้ว
ว่างใดเนาะบัดนี้
เว้าได้ เว้าได้บ่ครับ
โอ้ย อย่าว่าขับรถทัวร์เถอะเว้ย
บ่แม่น ขับรถพระ
ขับรถบัส
ขับรถ
รถบัสกับใครอยู่
พระ พระ
รถพระ
ขับรถพระ รถตู้พระ
โอ้ รถตู้พระน่ะ
เออ
ได้คือกันครับ ว่าจะมีหม่องนอนครับ
เพราะว่าเป็นคนธรรมะธัมโม
แม่นครับผม มึงแต่สารรูป โอ้ อันนี้ยังวะ มึงแต่ลักษณะท่าทางผมครับ พอดีที่
คนธรรมะธัมโม ขับรถ
ถือว่า
พี่น้องครับ ตลกประจำคณะ
โอ้ สวัสดีครับ ผม
เพิ่นจะให้เป็นตลกพร้อมไหน
ครับ ตลกคือจะยากอยู่ดอกครับ เพราะว่าผมเป็นคนบ่เป็นตาอยากหัวปานใดครับ
ป๊าด โอ้
โอ้โห ตัว
เดี๋ยว เดี๋ยว บาดคิ้วก็ได้หลายแท้
คนสิดังไปหาแม่ เด็ดตัวคนสิดังไปหาก็ฮู้ตัว มันราศีเด้ มันมีราศีเด้
แห้ง
เว้อ เบิ่งอย่าสกัดเว้อ มึงอย่าเฝ้า มึงอย่าเฝ้าขิงกูเว้อ
บ่ได้เขียว
โอ้ย
นี่ละปีที่สามมันก็เห็น
บ้านเขามีบ้านฮักแตกบึ้มๆ อันนี้มีบ้านคิวไหม
โอ้ นี่นี่นี่ โอ้ เห็นป่ะ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวต่อไปก็ไปแซ่บตัว
เดี๋ยว เดี๋ยว ยืมของไผมาบ่นี่
ฮะ
ยืม
เว้ย อ่านทีละจ้าเว้ย ของแท้
อ่านซื้อที่ละ อ่านซื้อที่ละ
อ่านซื้อ
อ่านซื้อที่ละ
เอาง่ายๆ ก็ได้อันนี้
FC สายยืนหนึ่งแม่
พี่รันนะจ๊ะ
พี่รัน โอ้ พี่รัน โอ้ ของแท้อยู่ โอ้ บ่ได้ยืมครับ บ่ได้ยืม
ยูทูบช่องพี่รันนะจ๊ะ สุดยอดมาก ขอบพระคุณครับ อันนี้เป็นไงบ่เนี่ย เอานี่
มุ่งจีบเจ๊แอน
มุ้งจีบ
มุ้งจีบเจ๊
มุ้งจีบเจ๊แอน
อันนี้บ้านอิน
บ้าน
บ้านคิว โอ้ย ยอดบ้านคิว
บ้านคิวน้องโจ
อิหยังอ่ะ
บ้านคิวนะพี่
อิหยัง
บ่มีบ้านฮักนะ
อิหยัง อิหยัง
อันนี้พออินบ่นี่ พออิน โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ
หวานครับ หวาน
สุดยอดดี
คนมันสิดังไปหนานี่ มันมีราศีเด้
อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับ
บาดใกล้ปล่อยเพลงเราจะได้คือมาไหนเขา
โอ้ย
เขาเสมอได้เนาะ เพลงใกล้ปล่อยมาได้ เพิ่นว่า FC เอาเชื่อฟังครับ
อ้าว
ถ้าวันนั้นหนึ่งมาแรง สิมี FC ของมาได้ 10,000 บาท เนี่ย เรามีปลายื่นอีกอัดฉีดอีก ถ้าติดหนึ่งมาแรงเนี่ย อัดฉีดอีกว่าเป็นหน่อย
ถ้าติดหนึ่งมาแรงเหรอ
ถ้าติดหนึ่งมาแรงครับ
ถ้าติดหนึ่งมาแรง <coughs> ผมสิให้อีก 10,000 เอ้า ผมให้อีก 10,000
อีหลีวะพี่
อีหลี อีหลี ผมให้เลย 10,000 ติดหนึ่งมาแรง
เอา
ติดหนึ่งมาแรง เออ เออ ผมคว้างให้เลย 10,000
โอ้ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับพี่ใหญ่
ของเขานี่เงื่อนไขเดียวกับลูกเด้อ
ฮะ
เงื่อนไขเดียวกับลูก
หมายถึงว่า
ล้านละหมื่น
เอาเงื่อนไขเดียวกับลูก
ล้านละหมื่น
ล้านละ 30,000
เอา 30,000 ตัวเนาะ
ให้ท่อกันพ่อกับลูกให้ท่อกัน
โอ้ โอ้ ล้านละหมื่น เอา เอา เอา
เงื่อนไขเดียวกับลูก
เอา เอา โอ้ โอ้
เดี๋ยวอันลูกนี่มันพัน 2 ล้าน ล้านอยู่ แต่ว่าพ่อนี่ล้านหนึ่งมันจะออกมาแต่ไส
เฮ้ย พี่น้องเบิ่งคือเก่า
ติดของผมติดหนึ่งมาแรงให้ 10,000
500,000 10,000 เอา
เพิ่นที่ว่าพ่อกับลูกที่ถือกัน
ไป
นำกัน ไปนำกัน
แน่แล้วครับ โพดเข้าไปอย่างนั้น โจบอก
เออ นั่นน่ะ เดี๋ยวอยู่ได้กินเขา
สุดยอดเลย อัดฉีดอย่างเดียวครับ อัดฉีด อัดฉีด
เอาบ่ได้เกทับ เอาบ่ได้เกทับอีกอันใช่เร็ว
เออ
เร็ว บ่ได้เกทับอะไร
บ่ได้เกทับมาแม่
เร็วเร็ว ไทยคนละสองขีด ฉันที่ตรงมาเนี่ย
แปมเกทับพ่อแล้วลูก แปม
โอ้ เขาให้ล้านหนึ่ง เขาให้ล้านหนึ่ง ติดหนึ่งมาแรงเขาให้ล้านหนึ่ง
ลูกสาวเด้ เป็นกำลังใจพ่อบ่
เออ
คันว่าติดมาแรงหนูให้ 1,000
โอ้ย
ดีเบิด ดีเบิด ดีเบิด
ติดมาแรงแม่นบ่ ติดมาแรง
แต่ว่ามันยากอยู่ เพราะว่าลูกสาวเด้ ค่าจุลูอยู่เด้
เพราะว่า
บ่แม่นดอก พ่อได้เท่าใดให้ลูกที่หนึ่งเลยดีแล้ว เอาที่สองซะ ให้พ่อที่สองซะ
มันไหล
มันยากอยู่ว่า
ยอดมันไหลอยู่ เพราะว่า
เอฟซีดีใจได้
พ่อเสียสละอยู่แล้ว
คันเห็นข่อยเสียเงินเอฟซีมักนะ
อ้าว
เอา ครั้งแรกคือกันเลยเนี่ย เอา
อ๋อ ฉันบ่ได้บ่ ฉันบ่ต้องหนึ่งอย่างเดียวบ่
ฮะ
ต้องหนึ่งอย่างเดียวแม่นบ่
เดี๋ยวสิมี เดี๋ยวสิพิจารณาพิเศษ
โอ้
หนึ่ง สอง สามนี่แหละ เอา
ต้องหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง สอง สาม อยู่ในใจนี่ล่ะ
บ่
อยู่ในใจนี่ล่ะ
เอา
ฮะ
ถ้าหนึ่งมาแรง
หนึ่งมาแรง บอสโจรับไปเลย มะขามหนึ่งถุง
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกัน รายได้ รายได้หนูเนี่ยค่ะ
สุดยอดพี่น้อง
ม่วนม่วนม่วน
ม่วนม่วนม่วน
วันที่ 24 พี่น้องฝาก
ฝากแชร์ ฝากเชียร์
เขายืนมองไม่ได้
ยืนหนึ่งมันเขายืนเมาแม่นอาย ได้ทิปแล้วนะ ยืนขาเดียวเป็นบักเงาะ บ่ บ่มีฟีล บ่มีฟีลมื้อนี้
ไปเห็นคลิปไป
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ว่า
เก็บมาคุยไปคุยไปยังไง ไปครับ ชิวไปยังอีก
พุ่นน่ะ อุ้ย สอนละ โอ้ย ติดหนึ่งมาแรง สิได้หมื่นอีหลีแล้ว พุ่นน่ะ
โอ้ย ไปหามุมให้ไทย
ปาด
เออ มาดไหม
โอ้
พุ่นน่ะ นั่งร้าน นั่งร้านกันผมพุ่นน่ะ
โอ้ย คือย่างดุแท้เนาะ เดี๋ยว คือย่างดุแท้เดี๋ยวนี้
อยากว่ายูทูบเบอร์ได้ไทยซื่อ
โอ้ย ว้า ส่วนหัวกันละ
เจ้าต้นเห็นตัวไหน
ยังก็
ไอ้ลูกสาวให้ 1,000
อ่า
เอาเจ้าต้นสวัสดีบ้านนี่ เอาเจ้า
อันนี้ให้ 1,000 บ่ เอาให้ตัว 3,000 เนาะ
โอ้ พี่น้องครับ เร็ว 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 ถ้าติดหนึ่งมาแรง ต้นวิมลชัยให้กำลังใจเสี่ยว 3,000 บาท
วรชัยล่ะ วรชัยอ่ะ วรชัยล่ะ วรชัยเกทับไหม
มาแรงอย่างเดียว
ถ้าติดหนึ่งมาแรง เอ้า วรชัย
ว่าหัวหน้าบ่ได้มา
แม่น แม่น แม่น
นั่นน้ำลูกน้องนะครับ
แม่น แล้วแต่กำลังใจ ว่าไง ว่าไง หนึ่งมาแรง
แนะนำผมรถแห่หน่วยหนึ่งครับผม บ่เกทับผู้ใดแต่ว่าสิให้ด้วยหัวใจครับ 3,000 บาทคือกันครับ
โอ้
พี่น้องครับ
สุดยอด
แต่ว่าคันบ่ได้หนึ่งมาแรงนี่คือบ่ได้จักบาทเด้อครับ
หมื่นหนึ่ง
บ่ได้มาแล้ว
เออ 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 ถ้าติดหนึ่งมาแรงเนี่ย
จับบ่
ฮะ
เอาถ้าหนึ่งมาแรงมาได้เอา
3,000 โอ้ ติดได้แม่เนาะ อาญาเลย ถ้าติดหนึ่งมาแรงเนี่ยอาญาเลย
ออกอาการเลยเด้ บ่ได้เด้ ออกอาการแล้ว
เออ ออกอาการแล้ว
เออ บ่ได้ บ่ได้ ถ้าบ่ได้บ่เอา เอา บ่ได้ บ่ได้บ่เอา เอา บ่กล้าดอก ต้องเป็นบ่ได้
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ